เขามีคนมักเจ้านี่สิ
จะลองแนมมาทางนี้ไหม เจ้าบ่อยากเป็นไผ่ซ้อนนะเขตนะวะ ตื่นเช้ามาก็ลงตลาดนำกันเนาะ
อืม
โอ้ได้ช่วยได้
เออบ่
ตื่นเช้ามาลงตลาดนำกันไปซื้อเครื่องที่ห้องเปิดหันบ่
อืม
เปิดหันแล้วกูไปถ่ายคลิปคอนเทนต์นั่นนี่
เออ
หันแล้วกูมาตัดคลิปอยู่หันล้างถ้วยล้างบวงโอ้ยมันโสภา
ใส่เอ้ยคันแม่นให้นั้นฮักน้องให้มือตาดอกใส่แจวคันแม่นแสบตาแจวแจวแสบตาแจวแจวก็สั่งแล้วตา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีมเกาล้านเด้อ โอ้ตอนนี้พี่น้อง ถ่ายจากกล้อง GoPro เด้อนี่ GoPro กล้อง GoPro เนาะพี่น้องที่ว่าไอ้ต้นฝากมาให้แต่สหรัฐอเมริกาเนาะเมื่อวานนี้ ฝากนำมากับเครื่องฝากหลายคนนั่นแหละพี่น้องมีบิ๊กใหญ่มีคำซี มีหำหน่อยวันหน้า มีอากอย มี Bao Deam เนาะหาคนเมื่อวานนี้ ได้ฝากส่งเสือมาให้แล้วก็ฝากกล่อง GoPro มาให้ Bao Deam นะเนาะเพราะว่า เห็น Bao Deam มาโทรศัพท์ถ่ายไลน์นี่แหละ <laughs> เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปใช้เนาะพี่น้องเนาะค่าอัดเพลง ก็คือเพลงใหม่ของ Bao Deam เนาะสิปล่อยในอีกประมาณ สามวันข้างหน้าแต่ว่าตอนนี้ยังถ่านักห้องยิงอยู่เนาะคือท่อนของ Bao Deam นี่แม่น เหลือเบิดแล้ว ยังเหลือแต่ท่อนของแม่ยิง มีออกสไตล์หมอลำนำน้อยหนึ่งมาผสมประสานกัน ตอนนี้ไอ้ตุ้ยกลางหน้ากับมาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
สบายดีสบายดี เอฟ ซี Bao Deam เด้อพี่น้อง
เป็นแนวได้มา อัดเพลงคือกันบ่
มา มาอ่าถ่าย เอ็ม วี คืนใหม่แล้วก็มาวางแผนเรื่องสิถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ต่อไปเนาะ
โอ้
เพราะว่าสิเตรียมลงประมาณ ต้นเดือนหน้าพู้นแหละเพลงใหม่แล้วก็เพลงใหม่เพลงนกจิบจูนี่สิลงในท้ายอาทิตย์นี้
ถ่ายอาทิตย์เนาะ
แม่น
มัน
จะมีสองเพลงสิสิพร้อมสิปล่อยในเดือนนี้เดือนหน้านะ
โอ้
แม่นแล้วมาปรึกษาหารืออ้ายน้องพากันสร้างคอนเทนต์หรือว่าสร้างกิจกรรมใน ประกอบ เอ็ม วี เพลงอะนะ
อ่า
ให้มันออกมาดีว่าซั่นซะ
แม่นแม่นแม่น
อ่า ฝากทุกคนนี่แหละติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ ให้พวกเรา สู้ชนต่อไปนะพี่น้องเนาะ
แม่นเนาะ กับฝากเพลงไอ้ตุ้ยกลางหน้าเนาะสิปล่อยในไวๆนี่วันที่ยี่สิบแม่นบ่
ที่สาวสิปล่อยอะไรเพลงผู้บ่าวบ้านนานกจิบจู่แหละในหั้นแหละเออกำลัง
เออ
ไปโปรโมตลงอยู่ว่าตัวอย่างเราสิลงก่อนมื้อนี้มื้อนี้แหละสิลงตัวอย่าง
อ๋อ
เออแล้วก็ วันศุกร์นี่นะจะเปิดปล่อยเพลงเต็มเนาะวันที่สามเออ ฝากทุกคนเด้อ
คือเพลง นกกระจิบจุเนาะเพลงของไอ้ตุ้ยกลางหน้าสิปล่อยไว้เนี่ยคือมี Bao Deam แน่อยู่ในฉากนำเนาะไปถ่ายของเมื่อก่อนนี่แต่ก็บ่ได้ถ่ายถ้าเบิ่งในช่องไอ้ตุ้ยกลางหน้าผู้ใดเพิ่นเอาลงเนาะตอนถ่ายมีหันม่วนแฮงอีหลีเพลงนี้พี่น้องฝากทุกคน
เออ
ถ้าติดตามเด้อช่องไอ้ตุ้ยกลางหน้าเนาะสิปล่อยในช่องเรา นกกระจิบจูม่วนแฮงอะดีเนาะ
มันออกออก
สิสเปลให้หน่อยนึงนะจีบจูนกนกกระจิบจูโอ้ยแบบมาสไตล์ออกแบบจีบสาวแม่นบ่
จีบบ่มันแบบเฮาขอเฮาเฮาขอพรนำนกจิบจู่ให้ส่งผู้สาวมาให้เฮาอะนะ
อ่า
เออแบบว่าเป็นผู้บ่าวบ้านนาแบบอยู่โสดมาโดนอะนะแบบอยู่ตามภาษาบ้านไร่บ้านนานะแล้วก็ อยู่มาจนว่าอันนี้แหละเลยว่าอยากเห็นนกจิบจู่มาแซวใส่นะโอ้ยบ่ได้บ่าวบ้านนาสิมีคู่มีหยังอะนะเฮาก็เลยเออขอพรนำนกจิบจู่เลยซะว่าให้เพิ่นส่งคู่มาให้เฮาอะนะเป็นประมาณนั้นแหละเออ
อืม เอ่อ
เนื้อเพลง
นี่เนาะพี่น้องเนาะถ้าฟังนำกันม่วนแฮงรับรองว่ารับประกันเลยนะ พออยากว่าฟ้อนยาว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 พุ่นแหละคันว่าไปเปิดอยู่เทคนี่ก็โอ้ยเต้นพุ่นแหละจนสลิปขาดพุ่นแหละ
เกินไป
นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิเอาซ่าไปฝากให้ไอ้ต้นเนาะซ่าอาริตาอากอย สอง อา ซ่าสวรรค์พี่น้อง ขายดีแฮงดีเลยสิส่งไปอเมริกาพุ่นเด้อเด้อ ส่งไปต่างประเทศพุ่นเลยซ่าอากอยนี่ตีตลาดทางพุ่นเนาะเพราะว่า เห็นอากอยเอาลงเนาะไผก็สนใจแล้วมันก็เห็นผลดีอะดีนะพี่น้อง
เอามาใช้เนี่ย
คือซ่าอากอย
ไปตัดอ้อยบอก
บ่มาเอาซ่าเจ้าซ่าเจ้าไปขายให้นี่แหละ
สบายดีสบายดีเพิ่งกะกอยมาเอาซ่าบ่
แม่นมาเอาซ่าจัดให้ได้บ่สิบ
อันนี้ขอจัดได้เลยดิ
ซาวซองเนาะพี่น้อง
ซ่าห่อเนี่ย
ซาวห่อ
หีบแต่ซื้อไว้ได้หมดล็อตนี่บัดนี้ส่งไปต่างประเทศขายซองละสิบห้าดอลลาร์ได้
พวก ปลาขายดีแห้งดีเนาะ
เพราะว่ามันแพงค่าฝาก
พาฝากแห้งแพงดีพี่น้องเอ้ย
ล็อตสุดท้ายแล้วบัดนี้ฮะส่งไปก็เบิดแล้ว
นี่ นี่รอบสุดท้ายเนาะเนี่ย นี่ก็เบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่านี่เศร้า
เบิดแล้วได้มึงเห็นว่านนี่เท่าได้มึงวะมึงเห็นธงใหญ่ๆฮะ
ผู้ใดจนเต็มฟูนกันขึ้นอยู่พี่
เดี๋ยวนี้ได้สะเบิงนะ
นั่นนี่บ่มีอีสังเนาะพี่น้องเนาะแปลนเอิดเติดนะ
ขายดีอีหลีเห็นผลได้
อืม เห็นผลอะดีเนาะ
มันเห็นผลอีหลี
คันบ่เห็นผลดีคนคือสิบ่สั่งหลาย
เบิดแล้วล็อตหน้าอีกล็อตหน้าวันนี้กูส่งไปบัดเดียวธงเดียวเลยธงใหญ่ให้เอิดบุย
อ่า เออ
สมมุติว่า เอฟ ซี ยู เอ ส เอ อยากได้ซ่าก็ซื้อน้ำเหล้าหั่น
ทักหาไอ้บุยเนาะ
แม่น จังบ่อยากเฮาไปฝากมันแพงเด้มันหลายคนสมมุติเขาซื้อนำ
จะบ่ มันแพงมันแพง แม่นแม่นแม่น
มันยากอีกอะนะ
แม่นเนาะพี่เนาะ
ก็เลยฝากไปบัดเดียวแล้วแหละ
ฝากไปมีแต่ว่าไผสิสั่งเฮาสิแนะนำเอา Facebook ไอ้บุยเนาะให้สั่งนำเพิ่นหั้นนะเพราะว่าเราอยู่อเมริกาฝากไว้บาทเดียวเลยแสดงว่าเราแบบว่าเป็นตัวแทนเลยนะ
แม่น
ตัวนี้แม่นสิฝากให้ไอ้ต้นเนาะไอ้ต้นว่าสิซื้อไปให้เมียเพิ่นซาวซองกิน นี่เนาะพี่น้องผู้ใดไปฝากจะได้จักสิถูกราคาเท่าใดเนาะ
นี่แหละ
เราก็บ่เคยฝากไปจักเทื่อนะมีแต่เขาฝากมา มื้อนี้ก็นี่แหละไปส่งซ่าแล้วก็สิไปอัดเพลงเนาะ ก็สิถ่ายบันให้เบิ่งว่า
อัดเพลงอีกแหละ
อัดเพลงของผู้หญิงเนี่ยเป็นแนวใดเนาะ สิให้เบิ่งเนาะว่า
อัดเพลงนี่ปีหนึ่งแล้วยังบ่แล้วอยู่เอาเอามาใช้กัน
เอาเฮียออกบ่จักเว้ย
นับเบิ่งดู
นับเบิ่งใหม่บ่หะ
มันใส่บ่เบิดนี่ครับ
ใส่เบิ่งเนาะสมหน้าตาแม่หญิงเฮาในห้องหญิงเนาะว่าเป็นแนวใด หานางเอก เอ็ม วี ก็ยากยากพี่น้องเอ้ยเอาผู้ใดมาถ่ายคำสีเอาไปงับโอ้ยเขาจะบ่กล้ามาถ่ายอีกแล้วคำสีไปกวนเขาหลายบ่ได้ก็ว่าพาเขาไปกินข้าวถ่าย เอ็ม วี แล้วเนาะพาเขาไปกินข้าวเพราะว่าเอาเหล้าให้เขากินจนเมาเมื่อบ่ได้
มึงก็คือกันนั่นแหละ
กูบ่เป็นแนวนั้น
ปีตัวเดียวกัน ไปไปฝาก
เอาเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราจะไปฝาก
สั่งเด้อสั่งเด้อใจทงละสิบห้าดอลลาร์ได้เด้อไปที่ตลาดอเมริกา
แม่นเนาะเอาเนาะพี่น้องเราสิเอาไปฝากเครื่องเนาะแล้วก็สิไปรับนักฮ้องยิ่งไปฮ้องเพลงเนาะไปอัดเพลงแล้วก็สิปล่อยในมื้อฮื้อนี่แหละตามที่ได้เว้าไปเนาะพี่น้องเพลงนี่ก็แซ่มาเป็นเดือนเลยเนาะหลายคนก็ถามหาอยู่เมื่อใดสิปล่อยเพลงเมื่อใดสิปล่อยเฮาก็อยากปล่อยอยู่ภาระมันหลายแฮงนะก็คือหลังจากนักฮ้องยิ่งเนาะเกิดอุบัติเหตุรถล้มมาอัดก็ก็เกิดอาการนี่เนาะอัดบ่ได้มันเจ็บยังเจ็บขาอยู่หลังจากเช้าไอ้เนาะว่าสิมาอัดอีกก็แม่นเป็นหวัดอีกเพราะว่ามีแต่แนว
หลังห้องมึงติดลิน
สมประกอบ
หลังห้องยิ่งมึงติดลินพวก
เอ้าพี่น้องไปฝากเครื่องก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราสิตรวจที่อยู่
เมื่อทุกคนตอนนี้ก็มาฝากซะกับกาแฟเนาะกาแฟนี่เป็นกาแฟของเราคั่วเองเนาะทุกคนนี่แหละก็ลองฝากไปครั้งแรกเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดจักสิฮอดหรือบ่เนาะคือฮอดอะไรเขาฝากมายังฮอด <laughs> นี่เนาะตอนนี้ทุกคนก่อนสิออกเดินทางเนาะเราต้องมากินข้าวก่อนนะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องป้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยสิเอ้ย
เบบี้กูเลย
เอ้ย
มาเบบี้
มาพอได้เกินเบบี
ได้ยินเสียงจากหัวใจเขา
ตอนนี้เราก็สิมากินข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะ
ใช่อันน่ะว่าขับปุ่นขับปิ้นมาเบิ่งเบิ่ง
มืด มืดบ่
หืม
มีหยังแหน่บ่เป็นแบบใดแหน่ขับปุ่นแบบใด
มืดบ่
เครื่อง
มีเมนูอยู่
พูดเครื่องในได้ครับ
ข้าวปุ้นนี่ก็ขาวขาวเนาะ <laughs> ขันสดๆเด้ข้าวปุ้นเนาะ
เครื่องในยัง
มุนบ่
ร้านนี้ก็เป็นร้านข้าวปุ้นขันสดๆเนาะจาก
ลองมาได้
มุน
มือจากมือเลยแหละ
มุน มุนปุยแล้วเนาะ
ไม่ใช่ยัง
เจ้าเจ้ายังไอ้
ฮะ
อันนี้
เออขอบคุณยัง
ไม่ยังไง
สั่งได้เด้อ
มีเครื่องในครับมีกะทิมั้ย
มีกะทิก็มีบ่
แม่
มีกะทิไง
มีกะทิหนึ่งปุ่นเครื่องในสองมาสิมึงเอาอ่ะ
ผมขอยเอาหนังหัวเสือเด้อ
ขายดีอยู่บ่เนี่ยขายดีอยู่บ่เขายังบ่จักติกำลังส่งกำลังเปิดมา
ได้เดี๋ยวสิโฆษณาให้มานั่งที่น้ำเด้อหน่อยสิถามเนี่ย
เดี๋ยวสิโฆษณาให้แล้วก็ข้างซ้ายนำกันมือหนึ่ง
เอามา โอ้
โซ่เลยมึงกู
ซอยซังเนาะกูก็มากคือกัน
เอาซะ
กูบอกหยอกมึงสิ เขามึงสิจริงจังกับเขากูปล่อยมึง
เอาก็ ก็ลองก็ลองปล่อยมุกตีจีบกันตีให้สิได้
จริงจัง โอ้ยแซะกันอยู่
บ่
อ่า
บ่เขามึงสิจริงจังกับเขากูสิปล่อยกูสิบ่ฟังทางมึง
โอ้ย
บ่กูสิสกัดมึงกูสิบ่สกัดมึงนะกูสิกูสิบ่หยอกกูสิบ่หยอกหรอก
เออจริงจังนะกูก็บอกกับมึงอยู่ กูสิจริงจังกูนี่
เออ
ลูกเลยเลย
กูสิบ่กูสิดีข้างให้ซั่น
เด้ผู้นี้ก็ได้
มาที่กูฉันดูจบไปนี่
เอาล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มา
แท็กซี่นะ
คำซีว่าสิมาเจอหักแท้อยู่ผ่านกระปุ่นอีกแล้วนี่ คำซีว่า ขี่ไก่ห่านนี่เป็นทะเลห่านนี่เนาะบ่กล้าเข้ามามื้อนี้ก็เลยว่าให้บ่าวรีมเนาะกับบ่าวโตพาเข้ามา
เออ เดี๋ยวกูสิโปรโมทเดี๋ยวกูสิโปรโมทให้จังหน่อย
สองแก้วเลย
ทีถ้าสมมุติว่ามึงเป็นแฟนนำเราอยู่เนาะอยู่ว่าเราเป็นแฟนมึงเป็นแฟนกับเราจะอยู่เจ้าของอาหารนี่ มึงสิมาเฮ็ดจังไดแต่ละมื้อ
ก็มาเปิดห้างเขาห้างถ่ายคลิป ถ่ายคลิปกันก็อยู่กินนั่นนี่แหละ
บ่ตอนทำอีมึงเสียจะได้มาสวยยังไงวะเนี่ย
เออก็สวยลงตลงตลาดนั่นนี่แหละเปิดห้างขายเครื่องขายเครื่องแล้วก็เปิดห้างให้แล้วแล้วก็กูก็ไปถ่ายคลิป
ไปคลิป
ถ่ายคลิปแล้วก็มานอนตัดคลิปอยู่ห้างนี่แหละ
อืม
แล้วก็ เก็บบัวถ้วยบวงแล้วไปล้างนั่นนี่ว้าย
ไอ้
สุดหัวใจ
พี่น้องพี่น้องแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วคำซีว่ะ
ยังวะยังยังไม่ บอกสอง
โอ้เจ้าของหานก็งามมาอยู่เนาะพี่น้อง มาเห็นเนี่ยก็รู้สึกว่า ถือสตาร์เนาะถือสตาร์เห็นคำซีว่ะ แล้วพี่น้องเนาะถาเบิ่งว่า ผู้สาวเราสิเอาข้าวปุ้นหยังมาให้กินเนาะมื้อนี้มันสิเป็นเมนูแบบใดเนาะ ถาเบิ่งนำกัน
ลองกล้องใหม่ไหม
อืมมื้อนี้ก็ถือว่าลองกล่องใหม่โกโปรไปเลยเด้อนี่คลิปแรกเลยเนาะที่ว่าเปิดศักราชกล่องใหม่
คลิปนี้แสนวิวแน่
บ่ได้ใส่นะ เอาพี่น้อง คำซีเจอถึงน้ำปลาหยอดใส่เป๊ปซี่เนาะตอนนี้พี่น้อง กินบ่ได้
เบบี้ เจ๊ เอา
เนาะพี่น้องเนาะข้าวปุ้นที่ว่าโซมหน้าข้าวปุ้นที่เรากินอ๋อสุดยอดเนาะ
เอาน้ำแข็งใส่จอกให้หน่อย
ถ้วยหนึ่งสามสิบกีบพี่น้อง
ต้องคอยบ่นี่ ถ้วยหนึ่งสามสิบกูนี่ฮะ
เออ
โอ้ไปสิกินกินดอกกูกินดอกเมื่อกู แต่แค่เสียใจไง
แต่ว่า มึง
มันอยู่
มึงหูว่าสิแพงนำหยัง
ฮะ
มึงหูว่าสิแพงนำหยัง
เพลงนั้นไม่ค่างามไปจ้ะ
แม่ค้างามแล้วก็โสดอีกเด้แล้วก็ได้อัปเกรดราคาขึ้น
โอ้ตายแล้ว
<laughs> คันมีดูมีผัวเนี่ยก็สิมีอยู่ประมาณสิบห้าพันถ้วยหนึ่ง
อันนี้บ่
คือหารทั่วไปได้สิบห้าพัน
อ่านตัวไปสิมาเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่ค่าโสดบ่
อืม เออแม่ค้าโสด
ไม่ค่าบ่มีผัวบ่ฮู้ว่าโสดบ่โสดเนาะก็เลยว่าขายแพง
โสด อืม
ถ้าหากว่าหั่นแบบคนมีลูกมีผัวนี่เขาก็ขาย ห้าพัน สิบพันเนาะแม่นบ่อันนี้เพิ่นอัปเกรดเด้นะ
อืม แม่น <laughs>
หยอกหยอกเนาะบ่หยอกสิเพราะทุกมื้อนี่วัตถุดิบมันแพง
แม่น
อันนี้มันก็ได้แพงหรอก สามสิบพันกีบเนาะก็ ประมาณอ่า ยี่สิบห้าบาทประมาณนี้แหละ
เฮ้ยห้าสิบบาท
เออเออเออแม่นบ่
ห้าสิบบาทสามสิบพันร้อยบาทก็หกสิบพันเลย
เออ บ่ฮอดนานน่ะ
แม่น
สามบ่ฮอดห้าสิบบาทประมาณสี่สิบห้าบาทนี่แหละ
แม่นเนาะทุกคนเนาะ
ก็บ่แพงเนาะ
แซ่บเลยเนาะกระปุ่นมันก็สีเด้อ
พอกินพอไปพอมารสชาติเดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อน
สีมั้งฮะ
คือว่าข้าวปุ้นหั่นนี่นี่ เอ่อสูตรว่าไผแบบว่าขี้ง่ายเออขี้ยากเนี่ย เจ็บท้องเจ็บไส้เนาะขี้ง่ายถ่ายสะดวกกินพ่อเกณฑ์ข้าวปุ้นเครื่องใน
เออ อืม ดีนะเนี่ยนี่
ถ้าแบบบอกกับแบบไผบ่ได้ขี่หลายมื้อนะมากินข้าวปุ้นหั่นนี่เนาะ
อ่า
ถือว่า
ปลาไม่ขาเนาะ
หยอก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 
ที่ว่าแพงเนาะบ่แม่นว่าแพงดอกเพราะมันเป็นน้ำแม่ค้าเนาะอัปเกรดขึ้นคันว่า บ่โสดนี่ก็สิแม่นคือระเบ้าเนาะราคาก็แม่นสิบห้าพันกีบเนาะ
แม่นบ่
มานั่งพี่ก่อนแม่ค้ามามานั่งพี่ เออเนาะสิขอถามเนาะ
มันซีมันก็มากินครั้งแรกเลยมันเนี่ย
นี่เพิ่นก็มาเปิดร้านใหม่เนาะแม่ค้านี่แม่ค้าชื่อจะได้เด่น
บิน
ชื่อชื่อดินเนาะ
เอ้ ย
ชื่อสาวดินเด้
แซ่บ
อ สถานะตอนนี้เขาเรื่องเลยเนาะพออยากรู้ว่าโสดหรือบ่โสดตอนนี้
มึงบ่เห็นบ่นี่เสือลายสกอตอยู่นั่น
<laughs> เฮ้ยกูก็ไล่สควอตกันแน่นี่เบิ่งที่นี่
โอ้ย อืมบ่ได้ ต้องเป็นกู
ป้าเนาะนี่เนาะมีกะทิพี่น้องดู
อันนี้สหาพัน
สองหาพันบ่นี่ป้า
สามสิบบ่
ของเจ้าพิเศษเลยสามสิบ
พิเศษบ่มีไข่ปกติพิเศษต้องใส่ไข่เนาะนะเบา
เองก็หา
เออ
แม่นแต่ว่า
คำสีพิเศษ
แสดงแสดงว่าคนสองคนสามสิบ กินคนก็มีกันนี่ตามกัน
เอ้ย
ราคาก็บ่แพงเนาะคันว่าเป็นเงินบาทก็สี่สิบห้าบาทเนาะพี่น้อง
เอาว่ะ
ถ้าเป็นเงินเหรียญก็ประมาณหนึ่งเหรียญเนาะ
ชิมน้ำปลาใส่เลย
บวกกับมาส้มแม่ค้างามนี่เนาะโอ้ยเนาะ อืม ถามเป็นแฟนน้ำบาวไปซีมึงเสียใจเลย
เป็นยัง
บ่
อืม
ถามแฟนเรา
จริงจังเลย
ผู้นี้เปิดสถานะอยู่บ่
พอเปิดผมหา
อ่า
เออ
ผู้ที่คนที่สามสิบเนาะนี่มันบอกเลย บ่แม่ค้าขอถามหน่อยได้บ่
ตามอีกแหละ
โสดบ่หรือว่าบ่โสด มีแฟนแล้วบ่
บ่มี
บ่มี เอ่อถ้ามีคนมักเจ้านี่สิ
จะลองแนมมาทางนี้ไหม เจ้าบ่อยากเป็นไผ่ซ้อนนะเขตนะวะ ตื่นเช้ามาก็ลงตลาดนำกันเนาะ
อืม
โอ้ได้พี่ว่าได้
เออบ่
ตื่นเช้ามาลงตลาดนำกันไปซื้อเครื่องที่ว่ามาเปิดห้างบ่
อืม
เปิดห้างแล้วกูไปถ่ายคลิปคอนเทนต์นั่นนี่
เออ
ห้างแล้วกูมาตัดคลิปอยู่ห้างล้างถ้วยล้างบวงโอ้ยมันโสภา
<laughs> แต่โอ้แบบลงโตว่าทุกอย่างเนาะ
สิเป็นคนล้างถ้วยบ่
แฟนก็รอถ่ายคลิป
ได้ ถือว่ารหัส YouTube บ่ อ่าบัญชีธนาคารกูให้เก็บกำมาเลยนะ
อ่าโอ้
นี่เลย No baby
พร้อมเปิดตัวหาอยู่บ่คนนี้
บอกว่าพ่อผมจับโทรศัพท์มาจากสหผมหาตัวนี้ยังไงเรีย
เปิด <laughs> นี่เนาะมันจะได้รีวิวอาหารในเนาะในที่นี่ มันจะได้แซ่บบ่
แซ่บ เฮ็ดเองบ่ลำสุก
แซ่บ
แม่นเฮ็ดเองเบิด
เจ้าก็เก่งเนาะ
ยังแต่ซื้อข้าวปุ้น
ถ้าพุ่นนี่เฮ็ดเองอยู่เพื่อนแต่ว่า
แม่น
นี่เนาะกะโหลกก็แม่นกะโหลกมาเด้อพี่น้องสิว่าต้มน้ำซุปเฮ้อบ่แม่นเนาะว่าหยอกว่าหยอก
แม่น แถวบ้านเขาเขาบีบมือเลยผม
นักก็เฮ็ดนี่เราก็เฮ็ดกับปุ่นนี่ซั่นนี่เราบีบเองเรานี่คั่นด้วยมือเราเนี่ยหรือว่าใช้เราคั่นในถ้วยให้ตอนนี้ก็ได้ใช้ลองมั้งฮะ
ขายส่ง
เออเดี๋ยวเนาะนี่ห่านเพิ่นนี่ก็เฮ็ดข้าวปุ้นเองขายส่งขายย่อยนำเด้อพี่น้อง
เชิญชวนเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่า เอฟ ซี ที่เดินทางมาจาก สหรัฐอเมริกาเนาะคันว่าได้มาเที่ยวลาวมาเที่ยวนครปากเซอย่าลืม หิวข้าวหิวน้ำไปเซเว่นได้บ่ต้อง <laughs> บ่หยอกบ่หยอกคันใครอยากกินก็เดี๋ยวติดต่อหาพวกเราก็ได้เนาะ
แม่น
บ่จะเป็น อาก้อยได้กือหรือว่าพวกเราก็ได้เดี๋ยวสิพามากินก็ได้
แม่น สามารถติดต่อหาพวกเราพวกเราได้เด้อมีแต่ว่าสิมาเนาะกินข้าวปุ้น
เมนูก็จะมีอ่า กระปุ้นเครื่องในแล้วก็
มีกะทิ
มีกะทิบ่เนี่ย
แม่นมีกะทิ
บ้านกวนอันบ่มีกะทิเลย
บ้านอื่นหยัง
มีแล้วล่ะ
ฮะ
มีมีเส้นมีเส้นน้อยบ้านกวน
เออ มีกะทิมีข้าวปุ้นมีหยังอีกไหมคะแนะนำอาหารแหน่
มีหลายอย่างแล้วแต่มื้อ
บ่บ่แบบ
มีข้าวปุ้นก็ดี
มีทุกมื้อเลยนี่นะ
มีทุกมื้อเลยสิมีมีกะทิแต่ก็เครื่องในที่นาสิมีอาหารตามสั่ง
โอ้
เพิ่มเป็นอาหารตามสั่ง
เฮ็ดผู้เดียวบ่ สิไหวบ่
เพราะว่าสิมี
สิมาซอยบ่
มาซอยเนาะ
<laughs> อ่าเปิดทางให้ได้ดิสิเว้ย
สินอนตะเวนเนาะสินอนตะเวนปกติเขานอนบ่ายหนึ่งบ่ายสองแต่ว่า วันนี้เขาสินอนตะเวนเพราะว่าตื่นเช้าเด้ลงตลาดแม่นบ่
อืม
นั่นน่ะบ่าว
แม่นะซีรู้มันอะไรได้ผู้สาวจะไรโอ้ยเป็นพ่อพระโลด
มีโอกาสกูสิบอกตัวแทนบุญคุณมึงเด้อ
พอจะมาเชียร์ถูกปั่นมันไหวได้บูชาผลความมาดีของมันความดีของมันในหลายบักคำซีนี่
เขารู้ว่าเพิ่นซื้อแก่บ่แม่น
<laughs> ฮะ จะว่าจังซั่น
เอาเขาเอิ้นว่าไอ้แก่อยู่
ไอ้แก่
จะได้พอเงินไปเศร้า
<laughs>
เปิดได้จังมือเลยบ่เนี่ย
เออ
ได้บ่เดือน
ทิศที่สองกำลังทิศที่สองเนาะ
เปิดที่ที่สองบ่เนี่ยอ่าเนาะ เอ้เนาะพี่น้องผู้ใดที่ว่าสิมาเที่ยวเนาะมาหา
อันนี้แบ็คซี่
Bao Deam ไม่ซังเนาะมาหาทีมงานนี่ครับ แม่น ทักมาหาเฮาไหลเนาะ ทักมาแต่สิพามาเที่ยวเนี่ยสำหรับเป็นไกด์เลยนะช่วงนี้จะว่ารับงานไกด์นำได้นี่ นักท่องเที่ยวมาแต่ต่างประเทศหรือยังเนาะมาทักหาทีมงานเฮาเฮาจะพาไปดินในปากเซ แต่ว่าถ้าว่าสิไปไกลนี่ก็เช่ารถเช่าล่างไปเนาะคันไปไกลๆนี่ก็พาไปได้อยู่
ฮะ
โอ้แบ็คซี่บ่มี
ก็สิพามาหาอาหารนี่เนาะ
พกเอาตัวกระป๋องก็ได้
หาอาหารผู้สาวนี่เนาะสาวโสด แซ่บแน่นอนเนาะเพราะว่าถูกปากอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
ห้าในเสาบ่หรือว่าจะได้เงินพี่น้อง
โอ้
เป็นปีบ่ ปีเท่าไหร่
อืม
หกหมื่น
ปีละหกหมื่น
หกหมื่นหนึ่ง ประมาณจากล้านบ่ ประมาณสี่สามสิบแปดบ่
แล้วจิ
มื้อนึงก็ห้าหกละ
หกสิบหกล้านสามสิบหกเออสามสิบหกล้าน
หกสิบหก หก
เฉลี่ยถึกถึกอ่าถึกเดือนละเท่าไหร่
สามสิบหกปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งสามสิบหกล้านเฉลี่ยถึกเดือนละเท่าไหร่
คันมันรายละเอียดเงินตอนนี้ก็ถือประมาณเดือนละสามล้าน
สามล้านหก
อืม
งบของเราอยู่ค่ะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราสิขอซีมก่อนเนาะว่าเป็นจังได
เมื่อป้าไอ้เราดีผมไปเลยเนี่ย
มึงจะไปไส
อืม
ไปกับไปกูสิอยู่กับเราถาซะ
บ่เลยกูบ่เมื่อเลยบ่
<laughs> อยู่เบิดมือก็ได้นะนี่ พอมานั่งเบิดมือ
คอยได้เสือรีแล้วค่อยเด้อ เสือตัว
เอาเคยเอาหายเท้าซุปมือตั้งแต่มือว่านนี่
เสืออีสัง
มันไปห้องอยู่บ่
เดี๋ยวนะไป
เสือยัง
ไปเอาเครื่อง
เสือยืดนะมันเป็นแบบ
ว่าจะเอาไปให้เอง
มันไปนะก็เครื่องอยู่ของมัน
ไม่ว่าจะออกมานี่อยู่เพราะว่ามันจะเอากล่อง
นี่พี่น้องอ่า เอ้ย
จะซื้อใส่เสือตัวบ่
อยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวนะเ
ใช่นี่
เป็นเสื้อยืดแบบเอาแนวสตรีทนะ
หนังหมูลายดีพี่น้องเนาะ
กูมักหมักเป็น
มันโมเมน
พี่
เสื้อ
ให้ลายดีด้วยหนังหมูให้มักเนาะใส่หนังใส่ผักไปนเนาะ
ยี่ห้อ แต่ว่า อันนั้น
บอกค่อยมักอัน
กินมันงาม
สกรีนมันนะ
เป็นตะแปลกเนาะคนงานคนนี้ยังบ่มีแฟนเนาะ
มึงบ่เห็นมันนั่งกินกระปุ่นอยู่ในปัก
หรือว่า หรือว่ารอถาคำซีบ่จ๊ะ
มึงบ่เห็นมันกูนั่งกินกระปุ่นอยู่
หึ บ่พอแล้วคำนี้ก็เผ็ดละ
มึงก็ถ่ายให้มันแหน่เอ้า
ให้นั่งลายดี ของมากเลยหนังนี่ Bao Deam ชอบ อืม
เออคนเดียวกูนี่แล้ว ตอนนี้กำลังมากินกระปุ่นอยู่ในเมือง
เนาะพี่น้องเนาะคำนี้เพื่อนี่เพื่อเพื่อเออ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้ออาหารสิงโตมาพี่น้องนะมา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 
บักดีม
บ่บอกไรอย่าห่างเนาะกับ Bao Deam ยัด
ฮ่าฮ่าฮ่าดิ ติดกูติดกูซื้อบอกนี่ก็ได้ บักดีมมันคาอัดเพลง กู สิไปนะมึง มึงไปบ่
จักคนไป
ขาอัดเพลงนะ
ก็มีคอยมีบักบิ๊กก็
ครอบครัวมัน
มา
ไปเดือนได้ละมาปักสอง
อิ่มละ เอาเนาะก็สิขอฝากหันแม่ค้าเนี่ยจังน้อยหนึ่งเนาะ หันแม่ค้าเพิ่นก็ตั้งอยู่อันนั้นเด้อ
ได้เบิด
สี่แยกโอท็อปเนาะ
บอกเออ
ก็คือ
ข้างๆปกส
ข้างปกสแม่นบ่
ข้างข้างปกสแขวง
ข้างปกสแข็ง ห่วย
เดี๋ยวกูมาอยู่เซนบิดนั่นกูมากันหนึ่งกูจักทางออกมา
แม่นบ่
กูเลยกูสั่นไปแคมคลองบุกโคกูจังจืด
เอาพี่น้องเนาะเฮากินตัวนี้แล้วเฮาก็สิออกไปหาอัดเพลงอะไรหยังต่อเนาะ คุ้มมันแล้วในไม่ไหวนี่แหละ พอได้ปล่อยลองมาแต่ดนเลย ฮ่า ก็อยากบอกว่า แม่ค้างามหลายเนาะฮะเนี่ย คำชี้แต่ว่าคำชี้เพิ่นว่าขอซะมื้อนี้ก็เออ ถือว่าสิบ่สกัดเพิ่นเนาะปกติไปนำกันสิสกัดเพิ่นตลอด เอาเลย
ใส่เอ้ยคันแม่นไอ้นั้นฮักน้องให้มือตาดอกใส่แจวคันแม่นแสบตาแจวแจวแสบตาแจวแจวก็สั่งแล้วตาย โอ้ พี่สายเอ้ยซอย ซอยเด้อผู้บ่าวฟังซอยน้องบ่ได้มักน้องบ่ได้มักคนหล่อ ยังบ่ฮู้จัก
พี่น้องทุกคน
ละนาย
ตอนนี้เราก็มาฮอดห้องอัดเด้อเนาะ
หลาย
อบเอาสตูดิโอ <laughs> ถ้าเรามายืนซื่อๆยังเหือแตกเลยดิพี่น้อง
คนหล่อ
นักห้องยิงเฮาที่ว่าไผก็ที่ว่าเว้าไปในคลิปเนาะ บ่แม่นคนอื่นคนไกลเนาะก็คือ นักห้องที่ว่าคำซีไปดิวมามื้อนั้นเนาะ สาวกี้เนาะ นักห้องยิงเฮาก็คือสาวกี้เนาะที่ว่าสิมาฟีเจอริงนำ นี่ก็คือเสียงเพิ่นเนาะแต่ว่าอัดบ่ทันแล้วยังสิมาอัดแก้คืนอยู่หน่อยหนึงเนาะ
แต่ว่า บ้านนี้มันว่าแต่แต่ว่าโตอายแต่ว่าโตอาย
แต่ว่าโตอ้าย
แต่ว่าเห็นบ่แต่ว่าโตอายมาทางนั้นว่าแต่ว่าโตอาย
แต่ว่าตัวอ้ายมันออกว่ามันบ่ออกดอกคันมันขึ้น
แต่ว่าโตอ้าย
คันมันออกว่าหั่นมันมันสิลงต่ำนี่
มันสิให้ออกว่ามันก็บ่ได้ เห็นบ่เพราะมันบ่ให้ข่อยห้องถ้าจะมันได้แล้ว
พี่น้องทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็สิเตรียมอัดนี่แหละ ประมาณอีกสามมื้อเนาะเราสิปล่อยในไวๆนี้ พยายามเล็งมันจะสุดเลยเนาะ
แล้วเลย
มื้อนี้ก็ยังไปลากอยู่น้ำอยู่เฮือนบ่ได้จังมานักห้องก็ได้
ไม่บอก อะไร มันบ่แม่นง่ายเด้อทาน
โอ้ย
โอ้ Bao Deam ได้โกโปรใหม่เว้ย
โอ้ยสมนามือเถอะเว้ย
เจ็บแห้งนี่เมื่อยแห้งเลย
มันแซง
หย่อนแซงเนาะ
แซงมันหย่อนนะ
ล่างที่
แคบเอา
มันเมื่อยแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยคอย
นะ
อยู่บ่ม่วนแล้วจะบอกคอยถ่ายคลิปแล้ว ตากระต้มไข่กระห้ากระผืนห้ากระลุกมาเนี่ย
อืม แต่ก่อนกับอานิตาไข่เนาะ วันนี้มาต่ออากอย
สบายดีอลิตาสะพงยามมาเด้อกินยำ
ปลา
ไปฝากแล้วอันซาหมดเท่าใดก็
ฝากแล้วเบิดเก้าสิบเจ็ดเหรียญ
น่ามันบ่ได้ง่ายเด้อฝากไป
เศร้าหอเก้าสิบเจ็ดเหรียญ
เออ
อืม
เออเอาหมกฝากหาสิมาห่อนี่ร้านร้านหานี่แหละ
แพง
อ่ะกระทึกแหละ
ถึงอ่ะ บ่หันฝากมีกาแฟนำ
กระทึกแล้ว
อ๋อ
กาแฟน้ำหน่อยหนึ่งเบาๆนะกาแฟ
เสื้อบ่ดีมันได้สิเหยียบ
อืมเหยียบผัก
เออ
โอ
เหยียบแน่เลย้
ตาย
เสือตัดอ้อยยาดอก
เสื้อตัดเอาไว้
ใช้ยังมาได้ใช่นี่
มันบ่แม่นง่ายเด้อฝากของไปต่างประเทศหั่นมันแพง ว่าเรื่องกิโลแล้วเขาติดไปขนาดซ่าเบาๆหนึ่งนะซ่าห่อหนึ่ง
อืม
ยังเก้าสิบกว่าดอลสบอกกูแฮงฝากไปแล้ว
ล้านปลาย
อืม
หนักเนาะ
อืมอยากว่าว่าเอานำ เอฟ ซี จะว่า เอฟ ซี ว่า คือแพงแท้เพิ่นว่า กูก็บ่ได้อยากฝากแล้วกู
มันข้าม แม่นเลย
ราคาซ่าเพิ่นบ่ถึงฮอดค่าฝาก ก็เลยว่าอยากฝากไว้บัดเดียวสิให้เอ้ยบุ้ยขายอยู่พู้นซะ
อืม
ให้เอ้ยบุ้ยขายให้เอ้ยบุ้ยอยากขายอยู่แล้ว
ค่า ราคา ราคาสร้างมันจะแปดเก้าแสนน่ะ
อืม
ฝากฝากเป็นล้านปลาย
ฝากเป็นหลานป้ายมันกลัวราคาซ่า มันแพงพี่น้องเอ้ยฮู้จักอยู่อยากให้ เอฟ ซี ลองอะลองก็ดีอีหลีนี่แหละ คะแนนดุมันกินมันน่ะนะเช้าเพลแลง
เห็นผลนี่
เช้าเที่ยงแลงเห็นผลแท้
เอื้อยบุยอยู่กินหันละว่าละเบาโตเลย
แล้วเบาโตแม่นเบากระต้นกระโตมันปรับแบบว่า เอาไขมันส่วนเกินออกในโตเฮานี่นะมันโอบหนังโอบสีเออเผาผลาญออก
แม่นเผาผลาญนะ เผาผลาญไขมัน
กินเบาโตแล้วก็
เอาพลังงานเก่ามาใช้
พลังงานอืม นี่เด้
ดึงค่ะอ่าดึงพลัง
สิส่งไปให้บุ้ยเลยนี่
คันบ่เห็นผลเขาคือสิบ่สั่งหลายเนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่าดีแฮงเนาะ
กำลังจะมีล็อตสามขายเพียง
หลอดสามนี่จักหมื่นก่อนเลยตา
สามหมื่น
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองปาติโท
หมื่นลายหมื่นเหรียญได้ฮะ
ค่อย ก็ค่อยขั้นตอนหลายขั้นตอนกันไปเนาะจากหมื่นเป็นแสนจากแสนก็เป็นล้านเนาะ
จากห้าพัน
จากห้า
ท
เออ
พันเท่าไหร่ก่อน
บิดนะ
ห้าพันซอง
อ่า
ที่สอง
มาเป็นสองหมื่นซอง
อืม
สองหมื่นซองมาเป็นสามหมื่นซอง
อืม
ปาโต ของเขาดีจริงๆ
กูลงทุนหลายได้นี่ฮะ
ถือว่าของเขาดีนะ
ไม่แต่ตัวแทนขายเอาเงินหลายเพราะว่าจะกูเป็นตัวส่งแล้วก็ได้อยู่ แต่บ่ซ้ำตัวแทนตัวแทนขายแล้วได้กำไร
อืม
หลายหั้นนะ
แต่ถือว่า
ตัวแทนขายเลยแล้วกำไรได้หลายกว่า
คะแนนดุเฮ็ด แม่น
ถือว่าเห็นตัวแทนขายได้กำไรก็ดีใจเนาะ
อืม
เพราะว่า เขาขายเครื่องเขาก็ขายจำเอาใส่จำนวนหลายหั้นแหละมาเตอเอากัน
แมนแมน
ซิตี้มันน่าสิเฮ็ดให้แบรนด์มันดังๆ
ถือว่ากำไรสิน้อยแต่ว่าเราผลผลิตเราออกหลายเด้ ก็โอเคเนาะ
หน่อยจะเห็นยาว
น้อยกินน้อยๆแต่กินนานๆเขาว่า
ๆใช่แล้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ยฮะ
เอาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิเข้าไปอัดเพลงต่ออีกเนาะคลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย
กินแม่เขียว
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการในคลิปต่อๆไปเนาะมื้อนี้บ่ได้พาผู้สาวมาถ่ายดอก ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะสิพาผู้สาวเข้าไปถ่ายนำหำน้อยบ้านนา เพราะว่าหำน้อยบ้านนาได้ชุดหล่อเลยเด้ ถือว่าได้เครื่องมาแต่อเมริกาเนาะเพิ่นว่าแต่งตัวรอถ่าอยู่แต่ละมื้ออยู่เฮือนบ่ทันหาผู้สาวให้เพิ่นได้ซ้ำประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะพี่น้อง เอ้าเว้าหลายก็สิยาวเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เฮาหน่อยเด้อ